ประเด็นต่อไปนะคะ ประเด็นของเรื่องปัญหาเรื่องการวัดผลประเมินผล นักเรียนคะ นักเรียนออนไลน์นี่ นักเรียนคนไหนมีปัญหาหรือ คาใจไหมคะว่าเวลาครูสอนนี่ครูให้คะแนนยังไง ได้คะแนนเหมือนตอนเรียนที่ห้องไหมหนูจะได้เกรดดีไหมงานที่หนูส่งไปมันได้กี่คะแนนอะไรไงเนี่ย มีนักเรียนคนใดที่จะแสดง ถึงว่าหนูมีปัญหาเรื่องนี้ไหมคะ เชิญนะคะ ประเด็นเรื่องของการประเมินผลค่ะ มีไหมคะ อย่างเช่นครูสุมอบหมายให้นักเรียนไปทำคลิปเนี่ย ครูสุแกจะให้กี่คะแนนนะ ใช่ไหม มันจะได้เกรด4ไหมอะไรเงี้ยมีไหมคะ มีนักเรียนคนไหนที่จะ ว่านักเรียนมีปัญหาเรื่องนี้จะพูดแทนเพื่อนๆหรืออะไรยังไงนักเรียน
ครับ ผมครับ
ธนาพัฒน์ แพทปิดไมค์หน่อยปิดไมค์เชิญค่ะเชิญเลยลูกธนาพัฒน์เชิญค่ะ
ครับผม ครับที่ผมส่งไปทุกงานอยากทราบว่า จะประเมินผลการเรียนหรือเป็นยังไงครับแล้วมันคือคะแนนของที่ผมไปเรียนที่โรงเรียนไหมครับ แล้วงานที่ผมส่งไปสามารถได้นะครับได้กี่คะแนนส่งคิดงานครบไหมอะไรแบบนี้ครับ
ขอบคุณค่ะบิวมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม บิว
ไม่มีครับ
โอเคค่ะ
ไม่มีครับ
ธนาพัฒน์เขาสะท้อนปัญหามาว่า เวลาครูให้งานผมไปหรือว่าเวลาครู ประเมินในคลาสรูมแบบ ผมจะได้คะแนนไหมประมาณนี้ใช่ไหมลูกแล้วผมจะได้คะแนนเท่าไหร่ครูจะลดคะแนนเหลือครึ่งนึงเหมือนคนละครึ่งกับรัฐบาลไหม คุณครูจะให้คะแนนผมยังไง นี่คือปัญหาของเด็กที่สะท้อนมา มีอาจารย์ท่านใดที่จะตอบคำถามเด็กข้อนี้ไหมคะ มีไหมคะที่เวลาท่านให้งานไปอ่ะท่านให้เด็กมาพูดให้เด็กอุ่นใจหน่อยนะคะว่า เด็กได้คะแนนเต็มเด็กจะได้เกรดแน่นอนเด็กจะได้คะแนนเหมือนปกติมีการเทียบเคียงคะแนนกันยังไงเชิญคุณครูค่ะ เชิญคุณครูตอบคำถามเด็กค่ะ คุณครูพรทิพย์ครูวัดผลตอบหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะในฐานะที่เป็นครูวัดผลนะคะ ในส่วนของครูพรทิพย์ก็จะแจ้งชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะงานที่ส่งใน Classroom เมื่อคุณครูตรวจแล้วคุณครูก็จะให้คะแนนกลับไปนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่านักเรียนหรือไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆเวลาที่สั่งก็จะบอกชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ มันเป็นเรื่องของการวัดผลนะคะ เวลาที่คณะครูให้คะแนนนะคะ ก็ บางท่านอาจจะแบบลืมหรือว่าลืมแบบชี้แจงนักเรียนไปนะคะ ก็เดี๋ยวคณะครูแล้วก็รวมคุณครูด้วยถ้าเกิดว่าผิดพลาดอย่างนี้นะคะ ก็จะแบบทำให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพื่อนเรียนจะได้อุ่นใจว่าเรียนออนไลน์ เป็นการเรียนเหมือนเสมือนเรียนในห้องเรียนนะ ซึ่งถ้าเราส่งงานเราเข้าเรียนเราสอบเราก็จะผ่าน นะคะ แล้วก็สามารถได้เลื่อนชั้นหรือจบการศึกษา มีผลการเรียนประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณครูพรทิพย์ค่ะคุณครูพรทิพย์ครูวัดผลมาเองนักเรียนค่ะเจ้าหน้าที่วัดผลมาเลยว่านักเรียนมีงานชิ้นไหนครูก็จะแจ้งชัดเจนเลยว่าชิ้นนี้30คะแนนนะ30คะแนน แล้วหนูก็จะมีคะแนนกรอกใน SGS ใช่ไหมคะในใบปพหนูได้เกรดแน่นอนถ้านักเรียนไม่ส่งงานชิ้นไหนคุณครูก็จะแจ้งในไลน์ในแชทนะว่าได้คะแนนแน่นอนอันนี้คุณครูพรทิพย์อาจารย์ท่านอื่นขอบคุณคุณครูพรทิพย์ค่ะอาจารย์ท่านอื่นมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะว่าเวลาท่านให้งานเด็กเด็กมั่นใจได้เลยว่า ได้คะแนนชัวร์ๆเชิญคุณครูค่ะมีคุณครูท่านใดไหมคะ
ขออนุญาตชี้แจงนะคะครูสุมาลี
เชิญคุณครูนันทิดาค่ะเชิญค่ะ
ครูกัญญารัตน์
ครูกัญญาลักษณ์เชิญค่ะเอามาเลย
ค่ะขออนุญาตนะคะ ในส่วนของรายวิชาภาษาไทยตั้งแต่ชั้นม.1 ถึงม.6 นะคะ คุณครูก็ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนแล้วก็แจ้งพวกเราแล้วว่า งานทุกชิ้นที่ส่งมานะคะจะมีผลต่อคะแนนทั้งสิ้นขออนุญาตยกตัวอย่างอันนี้ ไม่แน่ใจว่านักเรียนจะเห็นไหมนะคะอาจจะไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยด้วย อันนี้ นะคะ จะเป็นการเก็บคะแนนทั้งหมดนักเรียนจะเห็นว่า ทุกชิ้นที่คุณครูสั่งงานไปนะคะโดยวิชาของคุณครูเป็นคนสอนก็จะให้ส่งงานใต้คอมเมนต์ในโพสต์ภาษาไทยของครูนะคะซึ่งงานทุกชิ้นแจ้งให้นักเรียนทราบเลยว่าทุกชิ้นที่ส่งมาไม่มีงานชิ้นไหนที่ได้ต่ำกว่าคะแนนเต็มที่ครูเคยชี้แจงไว้ ยกเว้นว่าหนูจะไม่ส่งเลยนะคะถึงจะไม่มีคะแนนนะคะให้เด็กๆสบายใจได้ว่าที่ส่งมาในวิชาครูทุกคนมีการ ได้รับการตรวจแล้วก็ได้รับการให้คะแนนนะคะรวมไปถึงที่ม.6 ที่ครูให้ทำใน Google Form นะคะที่เป็นตัวเลือกช้อยให้ทำข้อสอบ นะคะบางคน ก็อาจจะไม่ได้พิจารณาข้อสอบอย่างถี่ถ้วน คะแนนที่ขึ้นใน Google Form มันคือ0/10แต่ถามว่า คะแนนที่ครูให้ก็ยังจะให้ครึ่งหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าหนูเข้าเรียนนะคะนั่นคือคะแนนความพยายามที่หนูตั้งใจที่จะเข้ามาจะไม่มีใครได้ศูนย์ในการเข้ามาเรียนออนไลน์เลยแม้แต่คนเดียวนะคะขอบคุณค่ะครูสุมาลี
ขอบคุณคุณครูนัทนะคะ บิวหนูเคลียร์ใจแล้วนะคะว่าคุณครูเขามีหลักฐานชัดเจนนะคะครูพรทิพย์คะ
ค่ะ
เวลานักเรียนส่งงานยกอย่างเช่นครูสู่สอนม.1 เวลาครูไลฟ์สดเวลาครูไลฟ์สดเสร็จแล้วปุ๊บครูจะไปเปิดดูคลิปครูย้อนหลังใครเข้าห้องบ้างครูก็จะเช็คใครตอบบ้างครูก็จะเช็คแล้วก็ให้คะแนนไปครูก็จะมีหลักฐานโดยเฉพาะในเรื่องของหลักฐานที่อยู่ใน Classroom นะคะคุณครูพรทิพย์คะใน Classroom เนี่ยมันจะมี ใน Classroom เนี่ยมันจะมีชัดเจนเลยว่าแต่ละคนเขาสะสมคะแนนไว้เท่าไหร่ Classroom เหมือนเป็นปภเลยนักเรียนรู้ไหมคะในที่ครูเป็นเจ้าของห้องเรียนเนี่ยมันเหมือนปภทุกอย่างเลยเก็บคะแนนนักเรียนไว้ทุกอย่างเลยฉะนั้นนักเรียนมั่นใจได้สบายใจได้ตะกี้คุณครูนัทก็โชว์หลักฐานแล้วว่าครูบันทึกลายลักษณ์เป็นอักษรขอให้แต่นักเรียนเข้าเรียนลูกขอให้แต่เข้าเรียนคุณครูลดแลกแจกแถมคะแนนเลยใช่ไหมคะคุณครูนัทคะคุณครูนัทยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ค่ะลดแลกแจกแถมแบบบวก
โอเค ลดแลกแจกแถมเลย
20 ไปเลยค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเพอๆบางทีมีโปรโมชั่นด้วยใช่ไหมคะคุณครูนัทคะ
ใช่ค่ะ บวกทีละ20 30ก็มีค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
ถ้าเข้าเรียน
มาเรียนที่โรงเรียนได้ที่ไหนใช่ไหมคะครูนัทมันต้องออนไลน์เท่านั้น
ไม่เคยได้นะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มครูสุมาลีนิดนึงนะคะนักเรียนคุณครูเชื่อว่า แค่นักเรียนเข้าเรียนและส่งงานบาง เชื่อว่าคุณครูหลายท่านนะคะมีความเมตตากับนักเรียนทุกคนไม่ต้องห่วงค่ะถ้าเกิดว่าเรารู้หน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบของเรานะคะ ค่ะครูสุมาลี
โอเค ขอบคุณของครูพรทิพย์นักเรียนบิวเคลียร์นะลูก ขอให้เข้าเรียน ขอให้ส่งงาน 100% ได้งาน 100% ได้ประเมินผล 100% มีนักเรียนคนไหนที่
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะบิวมีนักเรียนคนไหนไหมคะคงไม่มีเนาะ